เกมเรียงแก้วหรรษา
ครับ
สั่นเลยสั่น
คนแรกนะครับย้ายไป
ไป
ลุ้น
ไปไป
เชียร์เข้ามาเชียร์ด้วยนะเชียร์ด้วยนะ
ไปไป
ช้าๆนะช้าๆนะไม่ต้องรีบก็ได้
ช้าได้นะ
ตามลุ้นนะครับลุ้นนะครับ
ใครล้มโดนนะใครล้มโดนนะ
นิ่งๆไว้ปะนะเอ้ยก่อนเอ้ย
ใครล้มโดนนะ
นิ่งๆไว้ครับนิ่งๆไว้นะครับ
อย่าสั่นพี่
จริงจังมากเลย
พี่อย่าสั่นนะพี่
ดูดูพี่แอนพี่
เอาแล้วบิว
บิวจับคอข้างล่างได้อยู่นะ
เย้ วิว
โดนโดนมาแล้วโดนมา
ไปดูแมนไปดูแมน
โดนมาแล้ว
ไปดูแมน
โดนโดนโดน
เฮ้ย เจ้าท่านเจ้าท่าน
โดนโดน
นม
เฮ้ย เฮ้ย
โดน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 
ไปเหรอไปเหรอ
โอ้
เอาไอ้ไม่รอดค่ะ
โอ้
พี่ไอ้สู้ๆเป็นกำลังใจพี่ไอ้ด้วยนะครับ
เอาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะ
โดนได้ไอ้โดน
มือต้องนิ่งๆนะครับ
พี่ไอ้ พี่ไอ้
ไม่รอดครับผม
ไม่ รอดแน่
เฮ้ย
สูงได้เปรียบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ระวังนะครับระวังนะระวังนะ
เออ
มันสั่น
มันสั่น
อุ้ย
ใครครับใครครับตาต่อคิวต่อคิวพี่แดงพี่แดง
โดนแน่
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ลงนอน
อับดูเลยโต๊ะอย่าจับโต๊ะนะ
ฮึบเออ
ที่ที่ที่ถ้าล้มถือว่าเป็นของคนนี้เลยนะ
ได้
พร้อมครับ
บิวเหรอคนต่อไปเหรอ
เชียร์นะครับเชียร์หน่อยเร็ว
แอนสู้ๆนะแอนแอนแอน
โอ้ยมีแต่เรื่อง
ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
เร็วไป
แล้วพี่วนต้องสองคนเลยนะ ถึงไหมเนี่ยว่ามีด้วยมีมีไหว้ด้วย
พี่มดเฉย
เฮ้ยมันมือสั่นมือสั่นจริงจังเลย มีคอที่รอแปะแล้วน่ะ
โอ๊ยมันไม่ลงอะ
เฮ้ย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 
ยอมยอมเถอะบิว
เฮ้ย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 
ไปซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่
เลยแล้วครับ
ถึงไหมนั่นน่ะ
คนต่อไปใครอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเลย เอาแล้ว
พี่บอลวางยา
อ่างัดงัดงัด นี่ไว้นี่ไว้ นี่ไว้นี่ไว้นี่ไว้เอานี่ช่วย
สี่สี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นของเตอร์เลยนะ
กัปตันอเมริกา
ไม่ได้ เรื่องชื่อตัวเองนะ
ถึงไหมเนี่ย
แก๊ป
เอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้ใหม่ไหม
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
แก๊ป
มันไม่ถึง
เอาใหม่ไหม
แก๊ปเลย
คนต่อไปตัวเลยนะ
มาครับ พระเอกเรานี่
ถ้ามันชนเพดาน
เชียร์เชียร์เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ล้มดีกว่า มันไปไม่ได้แล้วอ่ะแก้วอ่ะ
ว่าหนูจะว่ายังไง
แต่ว่าเกมนี้
อ่ะขึ้นลงนะขึ้นลง
อันนี้นะครับตรงนี้ถ้ามันล้มช่างมันเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวใหม่อ่ะเพราะว่า
อ่า ต่อไป
เพราะว่ามันสูง
ถูก
อ่าถึงตาใครตาใคร
ตาหนู
อ่า
ตาหนู
ตาหนูนะคะ
เริ่มแถวใหม่นะเริ่มแถวใหม่
เรื่องรู้ไม่เป็นไร
ล้มไม่เป็นไร
โอเค
เอ้ยโอ้ย
เริ่มแถวใหม่โอ้ย แก้วนี่โคตรแข็งแรงเลยนะ
แข็งแรงไม่ว่าหรอก
ทีมเรามันสามัคคีเกินไง ทีมเรามันสามัคคีเกินไง
ทำไมต้องได้อีกท่อนนี้ตลอดเลยเนี่ย
บิว
ริวขอโทษนะ
เราไม่จับให้หน่อยเลยเหรอ
ไม่ได้แล้ว
อ่าเชียร์นะครับเชียร์นะครับ
นี่เอาสิ เจ๊หน่อยเจ๊หน่อย
อันนี้
เฮ้ยเอาเลยเอาเอาเอายังไง
สไปเดอร์แมน
โดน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 
สไปเดอร์แมน
วางยาง
โดนโดน
โต้เขาพี่เต้ย
โห
โดน
โอ้โหเกินเต้ย
โอ้ยวางงานวางงาน
เต้ยเต้ย เต้ย
วางงาน
โอ้เต้ย
เรียกวางงานได้
ดูครับดูเขาวางงานเลย
มันฐานฐานกลางไว้อย่างนี้
โอ้ โอ้โห
วางงานเดี๋ยวต่อไปว่าต้องเสียงอย่างนี้ไปรอไป
ได้เต้ยได้
วางงานวางงานอุ้ยวางงานต่อ
พี่ไอ อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วก็เอากับเขาด้วยเหรอ
เฮ้ยวางงานว่ะ
แกเขาเขา
อ่า เดี๋ยวเราให้พี่ไอ้ พ่ายแพ้ไปนะครับแพ้ไปพี่ไอ้ไปพักก่อนนะพี่ไอ้ออกพี่ไอ้ออกรอบสองจะเพิ่มกติกาหน่อยนะครับเราจะ
อ่าพี่ไอออก Round two fight
เป็นใช้มือเดียวนะครับมือซ้ายมือขวาก็ได้นะครับมาเริ่มเลยครับพี่น้องอีฟ้า
ที่นี่
นี่ ธรรมดานะครับมาในตรีม อะไรนะ
เราไว้
สโนไวท์
ไว้ นี่
นี่คักคุใบ
คังคูไบ
ทำกูไป
ไอ้นี่อีกแล้ว
แต่แต่
ไม่โดน
เดี๋ยวโดนเองนะ
ไปครับน้องวิวนะครับมาในธีม เจ้าหญิงนะนะเจ้าหญิงเจ้าหญิง
โดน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 
มือเดียวครับมือเดียวครับมือเดียว
เฮ้ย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 อันนี้กลางแก้วเลยนะ
งานด้วยวางงานด้วย
มือเดียวนะครับมือเดียว
ไก่
ดูสายตาดูสายตาด้วยนะครับ
โอ้ยวางงานวางงานโดนมนุษย์สไปเดอร์แมนโดนนะครับผมโดนโอ้ยใต้อย่างนี้พี่มดไม่รอด
ไม่เหลือเหมือนผมเมื่อกี้อ่ะพี่
ไม่รอดไม่รอด ทะเลทุกกอง
วันนี้ครับวันนี้
เยอะเกิน
ไปทางนู้นฐานก็น้อยไปทางนี้ฐานก็น้อยอ๋อแต่ว่าอ๋อถ้าถ้าอย่างเงี้ยได้
พี่เต้ ย เต้ยค่ะ
เยอะ
เฮ้ยแต่กล้องมือมันนิ่งเลย
เขาเป็นตากล้องอ่ะ
มันปากกับปากด้วยปากกับปากมันยาก
รออีฟ้านะครับรอฟ้า
เมื่อกี้มาผิดชุดใช่ไหม
โอเค ต่อไปให้น้องฟ้าเลยค่ะมาไปไปท้ายก่อนไปท้ายก่อน รอบที่สามเดี๋ยวเรา speed กว่านี้หน่อยนะครับนี่นะครับเงินรางวัลคนสุดท้ายที่ อยู่เหลือคนสุดท้ายนะครับ นะครับมาเริ่มเลยที่ประดาครับมา ไปครับไปยังไว้นะครับยังไว้นะครับ
ผมก็น่าจะโดนอย่างนั้นเนี่ยประดา
ไปครับต่อไปครับ
แหมเบี้ยวเลยนะนะเบี้ยวเลยนะ
รอบสามเริ่มคล่องนะคะรอบสามเริ่มคล่อง
โดนเอง
โอ้ยมีวางด้วยวางด้วย
มีไว้
ไปครับไปต่อครับต่อ
นี่แหละวางยาคนอื่นเหรอ
เอาละครับเหลือสี่คนแล้วนะครับเหลือสี่คนแล้ว มาเริ่มเลย มาเอ๊ะ
เอ๊
แหมเบี้ยวเลยนะ
แก้วเลยเหรอ
นี่
นี่
แก้วแรกก็จะเอาละ
นี่กระดานนะครับสโนไวท์สโนไวท์
แน่ อุ้ย
เขาทิ้งระเบิดตลอดเลยอ่ะ
สไปเดอร์แมนเรานะครับชักใยเฮือ
กินยายก่อนไหม
แน่
เฮือ เร็วครับเร็ว
นี่ยังไงก็โดนไม่ใช่ระวังนะ
อันนี้มือสั่นจริงหรือแกล้งสั่น
กล้าจริงอ่ะ
มีแอคมีแอค
เออแอคทุกดอกอ่ะ
ได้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 โอเค้
เอ ย สู้ๆค่ะพี่แอนสู้
ทิ้งระเบิดไว้โดนเองเลย
เตรียมตัวเลย
ๆมีโยกเยกโยกเยก
เอียงมันเอียงนะเอียง ออกครับออกครับ เชิญครับ นี่นะครับเหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะครับห้าพันบาทจะเป็นของใครนะครับ ครับ
สู้ๆค่ะพี่มด
ไปก่อนเลยหนึ่ง
นี่
มาสองต่อนะครับ
กระดาษสู้ๆครับกระดาษสู้ๆแล้ว อ่าตบมือให้กระดาษเลยเร็ว เอาละครับเหลือสองคนแล้วครับ
ตอนนี้เหลือสองคนนะคะเหลือสองคนพี่มดกับเต้ย
เอาเป็นว่าแบบคนที่มดต้องแข่ง
อุ้ย
มา
โอเคเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะว่าสองคนนี้ใครจะได้เงินรางวัลไป ห้าพัน บาท
มดเลยครับ อย่างไวบางไปอย่างไวนะครับ นี่
แหมแหมแหม
ซึบซับซึบซับ
โอ้โห
ซึบซับซึบซับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนิ่งไว้ก่อนครับ
ห้าพันเลยนะเว้ย
โดน
มือสั่นมือสั่นหนึ่ง
อยู่ในสนาม
สอง ลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เงินรางวัล
สูสีอะสูสี สูสีอะ
มือสั่นทำไม
วางยา
เฮ้ย มันเทพเลยมันเทพเลย
ตากล้องมือนิ่งนะ
เชียร์ต้อง
สไปเดอร์แมนเนียนกว่า
เอาเก้าอี้ไหมเอาเก้าอี้ไหม
มาเดี๋ยวมามอบรางวัลให้สไปเดอร์แมนหน่อยเร็วสไปเดอร์แมนนะครับห้าพันบาทนะครับ
นี่
ครับตบมือหน่อยเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกช่องเลยนะครับ
ได้แล้วค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ยินดีกับผู้ชนะเลิศด้วยนะคะบ๊ายบาย
ตบมือ